ปั๊มเดียวนะปั๊มเดียว
ย่างกันได้เบิ่งลูกๆกันครับว่าเป็นยังไงแน่ อันนี้เป็นรถ นักดนตรีเป็นรถหมอลำ นะครับนี่คือรถแอร์อย่างเดียวโอ้ดีกว่ารถพ่ออะไรครับ นะครับมีคนตื่นอยู่คนเดียว นอกนั้นหลับเบิดแล้ว มีแต่ บักหลาคือบ่หลับน้ำมูลูก โอ้ แต่นอนขนาดเลย มีโอกาสสิได้มานอนน้ำเด้อนี่เด้อ ดูดูครับผู้ใดโอ้ถึงผ้าห่มถึง โอ้สุดยอดอีหลี ผ้าห่มนกมีผู้ใดเนี่ย <laughs> โอ้โหพระเอกบิน สุดยอดมาก อันนี้ใครเนี่ย <laughs> เด็ก โอ้ยแต่ละคนพกผ้าห่มมานำเลยครับพี่น้อง สุดยอดมาก <laughs> ไปเบิ่งคันอื่นอีกครับ รถมาล่ำไปแล้ว เบิ่งคันนี้ คันนี้จะเป็นรถผู้ใดเนี่ย คันนี้ เบิ่งคันนี้ครับรถแดนเซอร์ เนี่ยโชเฟอร์เขายิ้มตลอดโอ้โหคันนี้ สุดยอดมากเหมือนกันครับผม ตื่นคนเดียวเหมือนกัน แก้วตื่นคนเดียวเหรอ โอ้ โหเบิ่งดูครับปีนขามมาแล้วครับ อันนี้ขากายไผ่กายมันเลยครับพี่น้อง โอ้หลับเบิดนะครับ ลูกๆหลับเบิดแล้ว คนนะ เอาคันนี้สภาพปกติ ไปเบิ่งอีกคันนึงดู <laughs> อยากให้เบิ่งให้คุณครับพี่น้อง นี่แหละครับเวลาเขาปั๊ม บ่ค่อยมีผู้ใดตื่นหรอกครับเพราะว่ารถมันรถมันดีแล้ว <laughs> อ่า จอดปั๊มแต่ว่าบ่เข้าครับ คันนี้ครับ ครับ คันนี้เป็นยังไงบ้างครับเบิ่งดูสิมีคนตื่นบ่ มิดซีรี โอ้เย็นดีขนาดครับพี่น้องเย็นดีมากๆ อ่าอันใดที่เฮ็ดแล้ว ให้เด็กๆสะดวกสบาย พ่อยินดีครับ คันนี้ เป็นรถ มาแล่นแทนเนื่องจากว่ารถ เนื่องจากว่ารถอีกคันนึงไปเข้าศูนย์นะครับรถอีกคันไปเข้าศูนย์ย่างขึ้นไปเบิ้ง จะเข้า ครับคันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม โอ้เย็นข้างเย็นเนี่ย คันนี้คือกันครับ นอนเพียบ โอ้ นะครับเอา เพื่อลูกๆเพื่อทีมงานครับ เบิดไลน์วันไหนกะสิ <laughs> กะสิให้ลูกๆเลยครับ ย้ำครับพี่น้องเติมน้ำมันนี่คือสองเท่าของรถธรรมดาครับ สองเท่าของรถธรรมดา อ่ะสู้ต่อไป ลูกพ่อผุน